อำเภอแม่สอดจัดการประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามพัฒนาบทบาทสตรี ครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ณ ห้องประชุมชั้นสองที่ว่าการอำเภอแม่สอดเขตเทศบาลนครแม่สอด นายชัยพฤกษ์เชียนทันรักในอำเภอแม่สอด เป็นประธานในการประชุม คณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตาม กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอแม่สอดครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีเกษตรอำเภอแม่สอด พัฒนาชุมชนอำเภอแม่สอด คณะกรรมการพัฒนาสตรีเทศบาลนครแม่สอด คณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลพะวอ คณะกรรมการพัฒนาสตรีเทศบาลตำบลท่าสายลวด คณะกรรมการพัฒนาสตรีเทศบาลตำบลแม่กุ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมเป็นจำนวนกว่า ยี่สิบ คน ระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วย เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ เรื่องรับรองรายงานการประชุมครั้งที่ผ่านมา เรื่องเพื่อทราบถึงการรับสมัครสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีให้เพิ่มขึ้น โดยให้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่สอด เป็นผู้ดำเนินการประชาสัมพันธ์ และรับสมัครสมาชิก ผลการรับสมัครสมาชิกประเภทองค์กรได้แก่ หนึ่ง คณะกรรมการพัฒนาสตรีชุมชนแม่สอดวิลล่า เทศบาลนครแม่สอด และ สอง คณะกรรมการพัฒนาสตรีชุมชนชุมพลพัฒนา เขตเทศบาลนครแม่สอด เรื่องเพื่อทราบและพิจารณา โครงการขอรับการสนับสนุนเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประเภท เงินอุดหนุนจำนวนหนึ่งโครงการและเรื่องอื่นๆ